สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันปัน Channel นะครับผม ครับผม ก่อนอื่นก็ฝากสมาชิกทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับผม ครับผม ก่อนที่จะไปชมคลิปกันนะครับ ไปชมสูตรที่นำมาแบ่งปันวันนี้นะครับ ก็มีคำเตือนนะครับ มีคำเตือนเกี่ยวกับคลิปนะครับ ว่าคลิปนี้นะครับใช้สถิติย้อนหลังของผลฉลากกินแบ่งนำมาคำนวณเพื่อหาความน่าจะเป็นของงวดที่จะถึงนี้เท่านั้นนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผม ครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ วันนี้ก็มีสูตรมาฝากอีกเช่นเคยครับ <laughs> ไปดูกันครับทีนี้ว่าสูตรวันนี้ที่นำมาฝากเป็นสูตรยังไง ใช้ข้อมูลส่วนไหนมาคำนวณบ้างนะครับผม เป็นสูตร 3 ตัวนะครับ สูตร 3 ตัวตรงว่าสันว่า เป็นหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ เด่นหลักร้อย 2 ตัว หลักสิบ 2 ตัว แล้วก็หลักหน่วย 2 ตัวนะครับ เดินมาตอนนี้เดินมา 3 งวดนะครับ เก็บเฉพาะสถิติที่เดินมานะครับ 3 งวด เห็นมันเดินมา 2-3 งวดก็เลยนำมาฝากสมาชิกนะครับ เผื่อจะมีใครสนใจนำไปใช้นะครับ ไปดูกันเลยครับว่ามีข้อมูลส่วนไหนที่นำมาคำนวณนะครับ ในส่วนของสูตรหลักร้อยนะครับ สูตรหลักร้อยเราใช้เลขหน้านะครับ ตรงนี้ 3 ตัวนี่ 3 ตัวตรงนี้นะครับ เป็นเลขหน้าครั้งที่ 1 นะครับ ใช้เฉพาะหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่ 1 นะครับ ไปคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็จับคู่นะครับ สำรวจไปพร้อมกันนะครับ ข้อมูลที่จะนำมาคำนวณนะครับ ก็ใช้หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่ 1 นะครับ นำมาก็บวก 1 แต้มนะครับ ก็ขยาย ก็คือขยายสูตรก็เป็น 3 กับ 4 นะครับ หน่วยครั้งที่ 1 นะครับ คือเลข 3 นะครับ นำมาขยายเป็น 3 กับ 4 ส่วนหลักสิบครับ หลักสิบก็จะใช้หลักร้อย ร้อยบนนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบล่าง แล้วก็หน่วยล่างนะครับ ขยายสูตรด้วยการบวกเพิ่ม 5 แต้มนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ หลักร้อยเป็น 0 0 บวกหลักสิบล่างก็ 0 อีกนะครับ บวกหลักหน่วยล่างเป็น 9 นะครับ 0 บวก 0 บวก 9 ได้ 9 นะครับ 9 ขยายสูตรด้วยการบวกเพิ่ม 5 แต้มนะครับ ก็จะเป็น 4 เอาเฉพาะตัวท้ายมันนะครับ ในสูตรหลักสิบนะครับ หลักหน่วยครับ ทีนี้หลักหน่วยก็ใช้หลักสิบนะครับ หลักสิบบนบวกหลักสิบล่างนะครับ แล้วก็ลบด้วย 1 คงที่นะครับ ลบด้วย 1 คงที่นะครับ อย่างเช่นงวดนี้ก็ 6 บวก 0 ได้ 6 6 ลบ 1 ได้เท่ากับ 5 นะครับ เดิน 1 ก้าว เดินหน้าไปอีก 1 ก้าวนะครับ ก็เป็น 6 นะครับ ก็จับคู่สำหรับชุดนี้นะครับ จับคู่ 3 ตัวบนได้ 395 396 345 346 495 496 445 446 นะครับ สำหรับงวดนี้ก็เข้า 3 ตัวตรงๆนะครับ ผลออกในงวดถัดมาคือ 395 นะครับ 395 ก็เข้าไปชุดนี้นะครับ 395 ตรงๆนะครับ 395 ตรงๆ หลักร้อยก็เข้าไปที่เลข 3 นะครับ นี่หลักสิบเลข 9 นะครับ หลักหน่วยก็เลข 5 นะครับ เป็นงวดที่ 1 เนาะ งวดต่อมางวดที่ 2 ก็ใช้สูตรเดิมครับ สูตรเดิมก็ใช้หลักหน่วยหน้าครั้งที่ 1 นะครับ นี่เลข 6 เนาะ ขยายด้วยการบวก 1 แต้มก็เป็น 6 กับ 7 นะครับ ในหลักร้อย หลักสิบก็ใช้หลักร้อยบวกหลักสิบล่างแล้วก็หน่วยล่างนะครับ ร้อยคือเลข 3 3 บวก 4 เป็น 7 7 บวก 3 ได้เท่ากับ 10 10 เอาเฉพาะตัวท้ายคือเลข 0 ขยายสูตรด้วยการบวกเพิ่ม 5 แต้มนะครับ ก็เป็น 5 0 กับ 5 นะครับ เด่นในที่หลักสิบ หลักหน่วยก็ใช้หลักสิบบนบวกหลักสิบล่างแล้วก็ลบ 1 นะครับ 10 บน 9 นะครับ 10 ล่าง 4 ก็เป็น 13 ลบ 1 เหลือ 12 นะครับ ก็ตัวท้ายก็คือเลข 2 นะครับ บวกเพิ่ม 1 แต้มนะครับ เพื่อขยายสูตรก็เป็น 2 กับ 3 นะครับ ไปจัดชุดก็จะเป็น 602 603 652 653 702 703 752 753 นะครับ ผลออกในงวดนี้คือ 603 นะครับ นี่ 603 ก็เข้าไปชุดนี้นะครับ ตรงตรงกันเลยทีเดียว <laughs> หลักร้อยเข้าที่เลข 6 หลักสิบเข้าที่เลข 0 หลักหน่วยเข้าที่เลข 3 603 ทีนี้มาดูงวดที่ผ่านมาครับ งวดที่ผ่านมาก็ใช้สูตรเดิมนะครับ ใช้หลักหน่วยหน้าครั้งที่ 1 นะครับ คือเลข 5 นะครับ ได้ 5 บวกเพิ่ม 1 แต้มเป็น 6 นะครับ หลักสิบก็ใช้หลักร้อยนะครับ บวกหลักสิบล่างหน่วยล่างนะครับ 6 บวก 7 ได้ 13 นะครับ 13 บวก 9 ก็เป็น 22 22 นะครับ ก็ขยายสูตรด้วยการบวกเพิ่ม 5 แต้มนะครับ 2 เป็น 7 นะครับ หลักหน่วยก็ใช้หลัก 10 บนบวกหลัก 10 ล่างแล้วก็ลบ 1 แต้มนะครับ 0 บวก 7 ได้ 7 7 ลบ 1 เหลือ 6 ขยายสูตรก็บวกเพิ่ม 1 แต้มเป็น 6 กับ 7 นะครับ ก็มาจัดชุดเป็น 526 527 576 577 626 627 676 677 นะครับ ในงวดที่ผ่านมาออกไป 626 นะครับ 626 นี่ก็เข้าไปชุดนี้นะครับ 626 626 เข้าไปในชุดนี้นะครับ มาดูงวดนี้ครับว่าจะได้ตัวไหน <coughs> งวดนี้จะได้ตัวไหน ตัวนี้เป็น 1 นะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่ 1 เป็น 1 นะครับ ก็บวกเพิ่ม 1 แต้มก็ได้เป็น 2 นะครับ 1 กับ 2 นะครับ 1 กับ 2ส่วนหลักสิบนะครับ หลักสิบก็จะใช้หลักร้อยบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับร้อยเป็น 6 6 บวก 7 ได้ 13 ก็ได้ 3 เนาะ 3 บวก 8 ได้ 11 ก็ได้ 1 นะครับ 1 บวกเพิ่ม 5 แต้มก็เป็น 6 นะครับ เป็น 1 กับ 6 นะครับ หลักหน่วยครับทีนี้หลักหน่วย 7 เอ้ย หลัก 10 บนบวกหลัก 10 ล่างนะครับ 2 บวก 7 ก็ได้ 9 9 ลบ 1 ก็เหลือ 8 นะครับ ก็เป็น 8 บวกเพิ่ม 1 แต้มก็เป็น 9 นะครับ ก็จะได้หลักร้อยเด่น 1 2 หลัก 10 เด่น 1 6 หลักหน่วยเด่น 8 กับ 9 นะครับ ก็จัดชุดนะครับ ได้ 1 1 1 8 1 1 9 1 6 8 1 6 9 แล้วก็ 2 1 8 2 1 9 2 6 8 แล้วก็ 2 6 9 นะครับ มีทั้งหมด 8 ชุดด้วยกันนะครับสำหรับชุด 3 ตัวนะครับงวดนี้เป็นงวดที่ 4 นะครับ ถ้าสูตรยังคงเดินต่อก็น่าจะอยู่ในนี้นะครับ ทั้ง 3 สูตรนี้เดินต่อก็น่าจะอยู่ในนี้ 8 ชุดนี้นะครับแอดก็ไม่อาจทราบเหมือนกันครับว่าสูตรมันจะเดินต่อหรือเปล่านะครับ ก็คำนวณไปตามสูตรมันเดินมาอย่างนี้นะครับ ก็คำนวณไปตามสูตรเนาะผิดถูกยังไงก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ ก็รอผลครับงวดนี้ว่ามันจะออกมายังไงนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้แอดก็มีสูตรมาฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม <laughs>